สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จุดเก้านำโชคหวยฝันแม่มานนะคะ หรือว่าหวยแม่มานนั่นเองนะคะ เมื่อวานนะคะฮานอยแล้วก็ลาวนะคะ แม่มานแตกทั้งฮานอยแล้วก็ลาวเปี้ยงๆเลยค่ะ ฮานอยสามฮานอยนะคะ แล้วก็เลขธูปนะคะ ทั้งเลขธูปแตกสามตัวตรงนะคะ สี่ห้าเจ็ดนะคะ แล้วก็แตกเลขแปลงเนาะสองเจ็ดกับหนึ่งสองนะคะ ซึ่งถือได้ว่าปังมากนะคะ ส่วนหวยชุดนะคะ หวยชุดแม่มานก็เข้าเช่นกันนะคะ เมื่อวานถ้าใครได้ตามหวยของแม่มานนะคะ ของฮานอยปกติพิเศษ แล้วก็ลาวจะเห็นได้ว่าแตกเปี้ยงๆเลยค่ะ ส่วนหวยลาวพัฒนานะคะ แตก เจ็ดแปดนะคะ สี่ตัวตัดเล่นนะคะ ซึ่งถือได้ว่า สุดยอดมากค่ะ เมื่อวานแบบรวยกระหน่ำรวยเลยค่ะ ส่วนฮานอยนะคะจะแตก ห้าเจ็ด แล้วก็หนึ่งสองนะคะ แตกห้าเจ็ด แล้วก็หนึ่งสอง ถือได้ว่าเป็นหวยชุดพิเศษนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ แม่มานไม่รอช้านะคะ จะมาแจกรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคมนะคะ แม่มานฟันที่เก้านะคะ ฟันที่เก้าเน้นๆนะคะ งวดนี้แม่มาน ชอบเลขเก้าแล้วก็เลขศูนย์นะคะ เลขเก้านั้นคือเลขที่ชอบมาก ส่วนเลขศูนย์นั้นตรงกับหวยฝันของแม่มานเลยนะคะ เลขสองตัวก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าเจ็ด นะคะ ส่วนเลขศูนย์ ตัวฟันที่ศูนย์ก็คือ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ แล้วก็ ศูนย์ เจ็ด นะคะ เพราะว่า เลข เอ่อ เลขศูนย์นี่คือมันเข้ากับความฝันของแม่มานนะคะ แม่มานฝันว่าแม่มานได้ ไปเก็บ แมง เอ่อ ไข่แมงดานะคะ เยอะมากนะคะ ส่วนฮานอยนะคะ ฮานอยวันนี้งวดประจำวันที่ สิบสี่ ธันวาคม แม่มานฟันที่ ศูนย์เจ็ดแปด นะคะ คือเลขสามตัวแม่มานชอบ ศูนย์เจ็ดแปด นะคะ ศูนย์เจ็ดแปด ส่วนตัวเจาะก็จะมี ศูนย์ห้า เจ็ดห้า แล้วก็ แปดห้า นะคะ เลขสองตัวก็จะมี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์เก้า นะคะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า แปดหนึ่ง แปดสาม แปดหก แปดเก้า นะคะ ลองตามกันดูนะคะ แม่มานมั่นใจเช่นเดิมค่ะว่าต้องเข้าฮานอยนี่คือรอบคือเข้าติดต่อกันแล้วนะคะ ยี่สิบสาม งวดติดนะคะ วันนี้จะเป็นงวดที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ซึ่งหวยฮานอยแม่มานปังจริงๆค่ะ ปังมากๆนะคะ เข้าทั้งเลขชุดแล้วก็เลขธูปนะคะ
ละแม่นว่าบัดนี้องค์นาคีเจ้าเสด็จเต้าเนืองเหลื่อมสุทองเหลืองเขียวแก้วดุดดังแผ้วแท่งทองกองตบไม้ตั้งตีฉาบตึงพินดูเรียเทวสินตั้งห่วมยินนำหอย
ส่วนเลขธูปวันนี้เดี๋ยวแม่มานจะลงให้นะคะถ้าใครตาม ก็รอได้เลยนะคะ ยังไงก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่มานด้วยนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบก็กดผ่านได้เลยค่ะ
ออดอ้อยซอยจุติเห็นเป็นสง่าแก้วดวงงามใสโสภาองค์นางพญานาคีเจ้า
ขอให้วันนี้เอฟ ซี ของแม่มานรวยๆปังๆเฮงๆ
เล่า
ทุกๆท่านนะคะ
องค์นาคน้อยใหญ่น้อมหายอก่อนน้อมวันทาต่อบุญญาองค์ทานสุดเลิศล้ำละเมตตาธรรมอันสูงใหญ่เสด็จใดด้านดาวสะสมสร้างบารมีอันมานีเป็นทรัพย์เป็นทองเป็นแก้วเป็นกองเต็มทองพระลงยาทานบริวารนั้นกวางใหญ่ไพศาลองค์เทพีสิบาดานประทานพรลูกล้านทาน
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ก่อนเชิญองค์เจ้าย่าอัญเชิญมาไหว้พรพนมกรยอไหว้วอนขอพรจากทองขมา มาลาอันใบสีตกแต่งดีน้อมบูชาถวายองค์เทพนาคาด้วยศรัทธาจากใจจริงสัจจาและวาจาที่ตั้งมา ขอองค์ทานขอจงทรงบันดาลให้พลันพ้นสำเร็จยิ่งถวายพรพรบูชาองค์นาคานาคีทานทรงดลและบันดาลแด่ลูกหลานเจริญคุณ ขอบุญพระชินสีนาคนาคีและนาคา ทรงโปรดมาเมตตาให้พ้องข้าสุขสมดังหวังสิ่งใดให้สมพร